แกงส้มปลาหมอนะครับพี่น้องเข้าครัวกับลุงหรอยวันนี้มาเงียบๆแกงส้ม ปลาหมอ3ตัวใหญ่ๆกับมะเขือลูกหนึ่งเดี๋ยวมาแกงกันเลยใส่น้ำแกงลงไป ใส่น้ำลงไป2 ขวดนะครับ น้ำแกงเดือดแล้วนะครับเอาปลาหมอลงไป มะเขือรอก่อนนะ มาดูกันปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอสุกช้านิดนึง วิธีกินปลาหมอต้องระมัดระวังต้องใส่จานแบบนี้ ใครสนใจนะอย่าลืมสั่งได้นะเนื้อน่ากินมาก มั่นใจว่าไม่มีก้างนะถึงจะกลืนได้นะ